วันนี้วันเสาร์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ มาแวะที่สวนไทยนาทองดี ตั้งอยู่ที่ตำบลตำแย อำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยค่ะ ห่างจากตัวเมืองศรีสะเกษ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร พื้นที่ทั้งหมดของสวน สิบเอ็ด ไร่นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฤดูหนาวก็ ดอกแคแดงก็จะเริ่มบานแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าพื้นที่ รอบนอก หลังฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ ข้างในก็จะเป็นดอกไม้ในช่วงฤดูหนาวเริ่มบานแล้ว ชั้นบนที่ชั้นบนของร้านกาแฟนะคะ ก็ สามารถขึ้นมาชมบรรยากาศ ภายในสวนนะคะ มุมสูงภายในสวนได้เกือบรอบเลยนะคะ มีส่วนของบริเวณที่เป็นน้ำตกนะคะ น้ำมีน้ำตกแล้วก็มีสะพานทอดยาวไปยังจุดต่างๆที่เราสามารถ เดินวนชมได้รอบสวนเลยนะคะ มีสะพานเชื่อมทอดผ่าน ท่านใดนะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาแวะ ผ่านมาทางอำเภอพายุเส้นทางจากศรีสะเกษไปที่อำเภอกันทรลักษ์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษ ก็ มาแวะเยี่ยมชมได้นะคะ สำหรับท่านที่เดินทางมาที่สวนไทยนาทองดีนะคะ อย่าลืม ขึ้นมาที่ชั้นสองของร้านกาแฟนะคะ เราจะเห็นบรรยากาศได้ค่อนข้างครอบคลุมทุกพื้นที่ในบริเวณสวนนะคะ ซึ่งเราสามารถถ่ายภาพ มีจุดที่ถ่ายภาพได้สวยๆหลายจุดมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณด้านหน้าร้านกาแฟ คือตรงนี้อะค่ะ แล้วก็จะมีต้นไม้ดอกไม้สีสันแปลกตาให้เราได้ชมเยอะมากเลยนะคะ ใครที่ชอบต้นไม้ก็ไม่น่าพลาดนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบต้นไม้